สมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับ มาตามอัตยภาพครับผมเมื่อไหร่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ต้องสู้ต่อไปทุกๆคนด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับ กับผู้ที่มีพระคุณช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับนักบุญพเนจรครับผมขอบคุณมากครับผม ครับขอขอบพระคุณผู้มีพระคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นักบุญพเนจรแล้วก็ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับเรื่องราวดีๆที่นักบุญพเนจรจะเอามาเล่า แล้วก็ให้คนในสังคมดูแลและช่วยป้องกันตัวเองป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับผม ก็ตามติดกันอยู่ครับกับเรื่องราวของคดีน้องชมพู่นะครับเด็กสามขวบที่หายไปอ่า แล้วก็ เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟครับผม อ่าที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่าบ้านกกอครับผม ก็ ตอนนี้ ความช่วยเหลือทุกอย่างก็คือสัพพะที่ช่วยเหลือทุกอย่างเนี่ย คือระดมกันมาเพื่อ ช่วยเหลือตามหาพยานหลักฐานอ่าที่เกี่ยวกับ คดีของน้องชมพู่นะครับ ก็ตอนนี้ครับ เรื่องราวความเชื่อของ คนภาคอีสานหรือคนรุ่นเก่าก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ก็มีหมอธรรมตาทิพย์ครับ ที่อยู่ ในหมู่บ้านในอยู่ชุมชนละแวกนั้นล่ะครับ ก็ คือเขาอาจจะเห็นนิมิต เห็นนิมิตหรือ ใน ในความรู้สึกของชาวบ้านหรือคนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ เขาเชื่อหมอธรรมผู้ทรงศีลผู้ที่ถือศีลและก็ปฏิบัติดีเนี่ย จะมาสามารถเห็นเหตุการณ์ในอดีตได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ สภาพความเชื่อทุกอย่างก็เอามาช่วยตั้งแต่ ให้พ่อกับแม่น้องชมพู่ ไปไหว้ เจ้าที่ศาลหลังหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ หมอธรรมตาทิพย์เนี่ยบอกว่าอีกเจ็ดวันเนี่ย เราจะเจอหลักฐานเสื้อ ของ น้องชมพู่ที่หายไปนะครับอ่าครับ ก็เป็นความเชื่อครับ แล้วก็หมอธรรมตาทิพย์เนี่ยก็ได้ชี้ว่าบนภูเขาเนี่ย จะเจอ หลักฐานเสื้อของน้องชมพู่อ่า อยู่บนต้นไม้อะไรประมาณนี้ อยู่ใกล้กับถ้ำอ่าหมอธรรมตาทิพย์เป็นอ่า คนชี้นะครับแต่เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คือทุกสภาพความเชื่อเนี่ย เราเอามาช่วยเหลือในคดีได้อ่าก็คืออาจจะเป็นนำทางหรือเป็นความเชื่อของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ อ่าครับ ก็ความเชื่อเหลือจากชาวบ้านก็หลั่งไหลเข้ามาช่วยครอบครัวของ น้องชมพู่และก็ ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดี ก็คือให้การตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อหาหลักฐานอ่าครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนอ่าก็คือถ้าใครหลบหนีก็เป็นพิรุธนะครับผมอ่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ก็ได้ ดูจับพิรุธอ่าจับพิรุธของผู้ต้องสงสัยอ่า ที่คาดว่าจะเป็นคนก่อคดีนะครับอ่า เราก็ตาม ตามรายละเอียดของข่าวคดีน้องชมพู่เนี่ย มานาน สองอาทิตย์แล้วอ่าสองจะสามอาทิตย์แล้วครับ ก็เราก็ลุ้นช่วยกันว่าให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย พบหลักฐานและเบาะแสสำคัญ ที่จะสาวถึงตัวคนร้ายได้ อ่าแล้วก็ไปถึงตัวคนร้ายตั้งแต่มี ดี เอ็น เอ แล้วก็ มีหลักฐานพยานอ่าบุคคล ที่จะสามารถชี้ตัวคนร้ายได้อะไรประมาณนี้ครับ คือทุกคนก็เฝ้าใจจดใจจ่อ แล้วก็ ทุกคนในประเทศไทย ก็อยากจะช่วยเหลือแล้วก็เฝ้าดูมองคดีของน้องชมพู่เนี่ย ว่าเป็นคดีที่ ค่อนข้างจะ ปริศนา แล้วก็เป็นคดีที่ค้นหาลุ้นค้นหา ว่าใครเป็น คนร้ายอ่าครับ ก็ยังไงก็ช่วยลุ้นตามกันไป ก็ ทางนักข่าวก็ได้ตามขึ้นไปบนภูเขาอ่าจากไทม์ไลน์ของข่าวก็ได้ตามขึ้นไปบนภูเขา ก็ไปดูจุดภูเขาในถ้ำก็มีหลายจุดครับ เพราะว่าการทิ้งหลักฐานของคนร้ายทิ้งหลักฐานที่ ทำกับน้องชมพู่เนี่ยไว้อ่าตามชั้นต่างๆ ของ ของตัวภูเหล็กไฟครับ ก็ทิ้งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นไปด้านบนมันจะเป็นถ้ำอ่าเป็นถ้ำที่ว่าหมอธรรมตาทิพย์ได้ชี้ว่าหลักฐานเนี่ย จะพบภายในเจ็ดวันอยู่บนถ้ำอะไรประมาณนี้มันเป็นสัพพะความเชื่อของ คือ พอทางตำรวจเนี่ย ค้นหาหลักฐาน ได้ไม่เพียงพอหรือค้นหาหลักฐานลำบาก มันก็จะมี คือต่างคนก็ต่างสามารถวิเคราะห์ได้หรือวิจารณ์ได้แล้วก็จะพยายาม ช่วยกันค้นหาหลักฐานที่มันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ ยังไงก็เป็นเอาใจช่วยทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจ แล้วก็ผมขอเอาใจช่วย อ่า ให้ได้พบตัวคนร้ายโดยเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผู้ต้องสงสัยตำรวจก็จับตาดูอยู่ แต่ก็ไม่ทิ้งประเด็น หลายๆเรื่องหลายๆประเด็นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องชมพู่จึงได้ออกจากบ้านไป แล้วก็ หายไปสี่วัน แล้วกลายเป็น เสียชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ ก็ หลายๆคนที่คอมเมนต์มาก็ ลุ้นช่วยกันครับ คือ หลายๆคอมเมนต์หรือหลายๆ คำวิจารณ์ที่ออกมาก็มันมันน่าเป็นไปได้ทุกคำวิจารณ์ครับเพราะว่าคือจากพยานหลักฐานที่เราเจอเนี่ยมันนานหลายวัน แล้วก็การส่งชันสูตร ชันสูตรศพของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ใช้เวลาด้วยครับอ่าจน ไปได้ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ จากคดีนี้ก็ให้เล็งเห็นว่าการช่วยเหลือกันหรือการ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เนี่ยดีมากครับผมอ่าเป็นค่อนข้างดีมาก แล้วก็การดูแลสังคมเนี่ยเราก็ต้องช่วยสอดส่องดูแลว่ามีใครแปลกหน้าหรืออะไรยังไงเข้ามาในหมู่บ้านหรือเข้ามาในเขตชุมชนที่เราอยู่ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรที่แบบว่าในชุมชนนั้นเนี่ย มีใครที่ผิดแปลกผิดปกติอะไรประมาณนี้เราก็ต้องช่วยเฝ้าระวังอ่าเฝ้าระวัง แล้วก็การที่เด็กคนนึงหายไปเนี่ย พ่อแม่ก็รู้สึกเสียใจครับอ่ารู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจ คือการตามหาพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ทุกวัน แล้วก็เก็บหลักฐานในหมู่บ้านไม่ว่าตั้งแต่จะเป็นเสื้อลายพรางเองอ่าแล้วก็ จากตัวรถแมคโครที่น้องชมพู่ชอบเล่น อ่า แล้วเสื้อสีส้มจากที่มี คนเห็น คนใส่เสื้อสีส้มอุ้มน้องไปเป็นคนสุดท้ายอะไรประมาณนี้คือต้องเข้าใจด้วยว่าการหาหลักฐานเนี่ย มันก็ต้องลงรายละเอียด เพราะว่าหนึ่ง ตำรวจไม่ได้เจอบุคคลที่ชี้ชัดเลยว่าคนนี้เป็นคนร้ายหรือมีคนเห็นเหตุการณ์จริงๆอะไรประมาณนี้ ก็คือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ แต่ไปเจอพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอ่าแล้วก็มีคนไปพบอะไรบางอย่าง ครับ แล้วก็มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านส่วนหนึ่ง ว่าการที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย มันจะต้องมีคนพาไปอ่า พ่อแม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะต้องมีคนพาไป อ่าแล้วเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ ยังไงก็ ทุกคนที่ เข้ามารับชมคลิปของผมก็ขอขอบคุณมากนะครับกับคอมเมนต์สวยงามคอมเมนต์ดีๆ ที่ส่งเข้ามาให้แล้วก็ subscribe ให้กับนักบุญพเนจร ขอขอบคุณมากเลยครับ ขอขอบคุณน้องใจบุญคนนั้นนะครับอมอบเงินให้นักบุญพเนจรหนึ่งร้อยบาทครับผมบอกให้พี่ช่วยร่วมทำบุญด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ ครับผมเดินทางเมื่อไหร่แล้วก็ได้ไปทำบุญเมื่อไหร่นักบุญพเนจรก็ จะ ทำบุญแล้วก็ ทำความดี อ่านะครับ ก็เมื่อไหร่ที่เราทำความดีเราก็จะรู้สึกสบายใจ อย่างเหมือนอ่าข่าวน้องชมพู่เนี่ย หนึ่งเราก็เหมือนทำความดีครับ ช่วย ชี้แจงให้สังคมได้เห็นภาพว่าการช่วยเหลือกันของเจ้าหน้าที่แล้วก็การตามหาความจริงเนี่ยมันไม่ผิดหรอกครับ ก็คือการตามหาความจริงมันก็จะได้เจอตัวคนร้ายอ่า แล้วก็จากพยานหลักฐานที่เจอ ทุกคนก็จะได้ พึงรับรู้ในสังคมพึงรับรู้ไว้ว่า ตัวหลักฐานที่เจอเนี่ย มันจะเป็นข้อสงสัยที่ให้ทุกคนในสังคมเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะได้ดูแลตัวเองอ่าจะได้ดูแลตัวเอง ว่าเหตุการณ์อย่างนี้หลักฐานอย่างนี้อ่า แล้วก็จากเหตุการณ์อย่างนี้เราจะควรทำยังไง แล้วก็เราจะควรดูแลลูกหลานเรายังไงเพื่อไม่ให้ไปไกลหูไกลตาและเกิดเหตุการณ์เรื่องพวกนี้ ครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนในสังคมอ่าขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอขอบคุณท่านที่ใจบุญ ขอขอบคุณท่านที่ทำดีนะครับ อ่า ก็ยังไงก็นักบุญพเนจรก็จะเอาเรื่องราว อ่าดีๆหรือตามข่าวที่เป็นข่าวเป็นข่าวของสังคมที่เกิด ที่เกิดขึ้นในสังคมมา ให้ ทุกท่านได้รับทราบครับผม ก็ ก็เหมือน ได้ฟังรายละเอียด จากการวิเคราะห์ ลึกและการวิเคราะห์ของบุคคลอีกคนหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็หากใครได้รับชมคลิปของนักบุญพเนจร แล้วชอบคลิปก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักบุญพเนจรครับผม อ่านะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ